สวัสดีครับพี่น้องครับทักทายสำบายดีตอนนี้พี่น้องกำลังเบิ่ง YouTube ช่องปอยฝ้าย มาลัยพรครับ ถ้าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามนั่นเองนะครับ มื้อนี้เช้านี้นะครับ สิเดินทางไป บวงสรวงละคร2เรื่องนะครับเป็นบวงพร้อมกันเลย บวงละคร4เรื่องนะครับ สำหรับผมก็ได้ร่วมแสดง2เรื่องเลดี้บานฉ่ำกับเพลงรักเจ้าพระยานะครับ ทางช่องวัน ของพี่ธงชัยประสงค์สันตินะครับพอดีคำเฮ้านี่ละนะครับ เอาละพี่น้องครับผม ไปบวงสรวงละคร อยู่ที่ X Studio นะครับผมเดินทางครับผมไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันครับ
เปิด GPS ด้วยจ้า
เมื่อติดตื้อ โอ้ เปิดไฟพร้อมไป ตอนนี้เวลา
เอา GPS
เดี๋ยว 4:13 พี่น้องครับ ไปแต่เช้าครับมื้อนี้สิได้แต่งตัวเป็นนางโซ่
เพิ่นนัดตี 5:30
สิได้แต่งตัวเป็นนางฟ้านางสวรรค์
นัดตี 5:30 นางโชว์
<laughs>
ค่ะ
เดินทางต่อพี่น้องกำลังสิฮอด X Studio ตอนนี้ 4:59 ยังสุภาพบุรุษสุดซอยกับมาทายอยู่นี่ครับพี่น้อง
อ๋อ ชื่อมัน X Studio เนาะ
ครับผมครับ
ชื่อนะ บริษัท X Studio จำกัด
ป่า
ก็จะบ่รู้ได้นี่ <laughs> คือว่ามันชื่อนี่
เป็นที่ไทยพี่น้องในเบื้องหลัง ครับผมพอดีคำครับ ครับ
บวงสรวงละครค่ะ
ครับ
ฮะ
แต่งกันหน่อยก็ได้
แต่งสักนิดนึงนิดนึงไม่เอาหมดไม่เก็บหมด ทำไมไม่ฟัง เอาแค่แบบว่า
มันยังเช้าอยู่หนูงงแม่
<laughs> โห ก็จะเป็นนางโชว์ได้นะคะ สงสารช่างจังเลยอ่ะ <laughs> แต่งยากมากเลยนะนี่
อันนี้ไม่ใช่นางโซค่ะนางโซ
ฮะ
นางโซ
นางโซ
หิวโซ
นิวโซ อ่า ทีนี้ สวัสดีค่ะ คุณแม่
ค่ะ
คุณแม่ทำอะไรคะ
รอทาปากค่ะรอทาปากค่ะ
ดอกหญ้า รอทำยา จำคุณแม่ไม่ได้เลย
นักแสดงลายค่ะลูก วันนี้นักแสดงลายค่ะ เราแต่งทาปาก
จำไม่ได้เลยนึกว่าโกติ
ค่ะ รอลูกสาวลูกสาวยังไม่มา
อ่าลูกสาวยังไม่มาเหรอคะ
ลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟ
เออ
ลูกโกติยังไม่มา
เออ
นักแสดงลาย
ดอกหญ้ามาแล้ว
แม่ดอกย่ามาแล้วเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ดาราแต่ละคน ว่าไปเตรียมงานกันจังใด
ค่ะอันนี้ถ่าย
เดี๋ยวจังหน่อยแม่ทาปากค่ะ
เบื้องหลังเนาะ ให้คุณแม่ทาปากก่อนนะคะคุณแม่ปากซีดมากเลย
ค่ะ
ค่ะ
พี่น้องที่เคารพค่ะมื้อนี้ดาราหลายหลายมื้อนี้เจ้ฝ่ายสิไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะว่ามีผู้ใดแน่ มื้อนี้ ทีมงานเขาบอกว่า ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบว่ามื้อนี้พอดีคำนะคะเปิดละคร4เรื่องเลยค่ะ อย่างที่ฉันใส่อยู่นี่ก็เลดี้บานฉ่ำค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงเพลงรักเจ้าพระยาอันนั้นเป็นผู้ชายเป็นแม่นๆค่ะเป็นมือปืนเลยล่ะค่ะ เอามาในสิภาพพี่น้องนะคะ ว้ายมาเป็นตาญาติเด็กค่ะสิพาพี่น้องไปเบิ่งดาราดาราหลายหลายมื้อนี้4เรื่องค่ะบวงสรวงพร้อมกันเลยค่ะจากพอดีคำค่ะไปเบิ่งน้ำกันนะคะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศค่ะ แต่งตัวแล้วก็มี อันนี้น้องสาวลาค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมกเก้ค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นอย่างพี่ฝ่ายคือมีกระโปรงฟูฟ่องคะ
สวัสดีค่ะอีหละ อยากแบบขึ้นอันเจ้าหญิงค่ะ
อ๋อแบบเจ้าหญิง
ค่ะเลดี้วันช่ำมาสั่น
ดู ดูเป็นแบบบิยองเซ่เด้สาวเซ็กซี่
แต่ละเรื่องจัดเต็มเลยป่ะเนี่ย
จัดเต็มเลยค่ะไอ้ฝ่าย
ค่ะ
อ่ะ
เอาขอบคุณค่ะ
อ๋อได้ค่ะว่าไอ้ฝ่ายสองเรื่องบ่คะ
ค่ะสองเรื่องค่ะ
<laughs>
<laughs> บอกคือเนาะ เต็มที่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศก่อน ค่ะพวกเราจะพูดรอๆนี่พระเอก เลดี้บานฉ่ำกำลังลงครีมอยู่ อันนี้น้องโบ สวัสดีครับ
โอ้ชุดอลังการมากนะ
อันนี้น้องเงิน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอันนี้ลูกชายค่ะ
เฮ้ย
ลูกชายในเรื่องเป็นผู้เฝ้าเป็นบางครั้งค่ะ อันนี้ญาติน้องสาวจ้าแต่คนสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะอันนี้พี่หยาจ้า
สวัสดีค่ะ
คนสวย กวนเดียวกันพวกเราอยู่กวนเดียวกัน อันนี้ลูกสาวแม่ลูกกอล์ฟ
สวัสดีค่ะ
อู้แต่งเองเลยเหรอลูก
ค่ะ
อ๋อแต่ง นี่แหละครับบรรยากาศค่ะ อันนี้น้องพี่พลลูกสาวแม่อีกคนค่ะสู้ๆค่ะ ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะเลดี้บานฉ่ำ
บานชาวบานคำ
เอาละนี่ เสียงนี่ดีพี่น้องครับ ขอบคุณมากค่ะ อันนี้ก็ลูกสาวแม่ อันนี้ลูกสาวแม่ในเรื่องเพลงรักเจ้าพระยา น้องมะปราง คนงาม
แต่ตอนนี้เป็นแม่แล้วนะ
เป็นดาว
อยู่ๆก็เรียกตัวเองว่าแม่รู้สึกแบบไม่ชินอ่ะไม่ชินอ่ะ
แม่ เป็นดาวติ๊กต็อก อันนี้น้องมาลี นางเอกเลดี้บานฉ่ำ
เลดี้บานฉ่ำค่ะ
มีแต่คนงามๆจัดเต็ม ขอบคุณค่ะ
เห็นแล้วพี่มาฟ้าสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จำกันได้ไหมอ่ะ
นี่ครับคนนี้เขียนบทให้มา
นึกว่าพี่แต่งหน้าแล้วพี่จะจำผมไม่ได้
ไม่แต่จำได้ไหมจำพี่ปอยได้ไหมตอนเนี้ย
จำได้
นี่แหละค่ะ
พี่ไม่
ใช่
ไม่
ใช่ ว่าชุดเบาไปนะ หยุดเบา
คนนี้แหละค่ะ
ต้องเดินตลอดนะไม่งั้นเดี๋ยวจะเหยียบได้
ชุดเบาไปนิดนึง
พวกเราจะเป็นอะไรก็อยู่กับคนเขียนบทนี่แหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ <laughs> โอ้ เก็บบรรยากาศค่ะขออนุญาตเก็บบรรยากาศนะคะสวัสดีค่ะคุณแม
สวัสดีทุกค่
ค่ะ
น สวย นี่ปอย
ค่ะ
นี่ แต่ง พี่ปอยฝ้ายพี่ผมตอนแรกนึกว่าชมดเช็ดนะตอนแรกอ่ะไม่รู้เอ๊ะเดินเข้ามาใครอ๋อพี่ปอยฝ้ายหรอกเหรอโอ้แต่งซะจำกันไม่ได้เลย
สวัสดี ค่ะ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะบูบูอยู่
ดัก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 ให้หนูเข้าเฟรมได้หน่อย
ได้สุดยอดแต่คนงาม
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็รับบทเป็น
น้องเฟิร์นค่ะ
ในเลดี้
เลดี้บานฉ่ำค่ะ
นี่เป็นคู่ต่อสู้กับพวกเรานะคะเป็นคู่แข่งกันนะคะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันในละคร สวัสดีครับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
หลายพี่น้อง อันนี้ก็อามนตรีครับ
แต่
ครับเก็บบรรยากาศครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
แต่งเยอะเลยต้องมาเช้าหน่อย
ครับมาเช้าเลยครับ
สวยเชียว
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับแม่แดง
นี่แดงเท่อยู่นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ตอนนี้คู่จินปล่อยไฟเอาอุ้ยอุ้ยปล่อยไฟอัน
สวัสดีค่ะ ไปนั่ง
โอ้ยตายได้วันนี้
ไอ้มาไทย อันนี้ก็ <laughs> พอกันอยู่รักสิบล้อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นผู้สาวซะแล้ววันนี้
<laughs> อันนี้เรื่องไหนเรื่อง
พายุทรายครับพี่
พายุทรายวันนี้เจอกันเนาะเจอกันในรักสิบล้อนี่แล้ว
ครับ ใช่
นะครับนี่ นานๆมาพ้อกัน ทางนี้ก็น้องแอนนี่ สวัสดีค่ะน้องแอนนี่
สวัสดีค่ะแล้วทำไมเป็นตรงนี้คะ
นี่ก็เธอสวัสดีครับพี่โสม
ทำไมเป็นตรงนี้
เลดี้บานฉ่ำ อยู่อีกเรื่อง ค่ะ มีแต่คนงามๆ เต็มที่ ขออนุญาตนะคะเก็บบรรยากาศค่ะ สาวสวยๆนะคะ วันนี้คุณแม่ขอเดินถ่าย
สวยมาก
นะคะ ขี้ฝุ่นสะอาดเลยนะคะกวาดบ้านจ้ะ <laughs> สวัสดีครับ ทีมงาน
สวัสดีครับผม
อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ้โหไม่เจอกันนานนะฮะ
โอ้โหไม่ได้เจอกันนาน ไม่ได้เจอกันนาน
ครับผม
โอ้ สวัสดีค่ะ
พี่เป็นนักเลงอยู่กับผมนะ
<laughs> คนละเรื่องวันนี้
ทำไม
เขามีแผนให้เลดี้บานฉ่ำมา เอาผู้ชายอยู่เรื่อง
เหรอ พี่แฟบ
เพลงรักเจ้าพระยา
ไอเชิงชายเห็นไหมเนี่ย เชิงชายอยู่ไหนเนี่ย
วันนี้ไอ้โทนอันนี้
เปลี่ยนลุคพี่แสบเปลี่ยนลุคเลย
เรื่องเพลงรักเจ้าพระยานะครับพระเอกฝากไว้ด้วยนะครับ
เพลงรักเจ้าพระยาครับ โอ้งานชุกเนอะพี่ปอยนะงานชุกนะ
ขอบคุณมากครับ
สองเรื่องเลยนะ
โอ้อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
สวัสดีทุกคน
นะครับครับครับขอบคุณครับน้องเต๋อ เสียงดีมากครับ
ฮะ โอ้
ร้องเพลงประกอบละคร พี่น้องอย่าลืมติดตามนะครับนี่หล่อมาก
เจอกันนะฮะ
ค่ะ <laughs> ไม่กินเลย บรรยากาศสุดยอดขอบคุณค่ะ สวยๆทั้งนั้น อุ้ยคุณแม่